ครับเพื่อนๆนะครับก็ อ่ารอบนี้นะครับก็จะมารื้อตัว ฝาหน้าเครื่องออกนะครับเพื่อนๆเพื่อที่จะใส่พุเล่ตัวตัวต่ออุ้มนะครับเพื่อนๆมาดูนะครับว่ารื้ออะไรเพิ่มเติมอีกครับผมไปดูเลยครับ นะครับเราก็จะรื้ออ่าเซตตัวแผงหม้อน้ำออกนะครับแผงหม้อน้ำก็จะ อ่าประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับเราก็จะเอาตัวฝาหน้านี้ออกครับเพื่อนๆนะครับและตัวพวกนี้นะ เราจะยกออกทั้งหม้อน้ำเลยนะครับทั้งแผงทั้งเซตก็ได้นะครับหรือจะยกแยกนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกมาเพื่อที่จะเปลี่ยนอ่าตัวนี้นะครับพุเล่นะครับตัวพุเล่หน้าเครื่อง นะครับเราก็จะใช้ตัวเหล็กดูดนะครับดูดดูดพุเล่เนี่ยตรงนี้นะครับออกนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ดูดออกมาเสร็จนะครับก็มันจะมีตัว อ่าชิ้นส่วนข้างในนะครับเพราะว่าที่ต้องใส่เพิ่มเข้าไปคือพุเล่ตัวเนี้ยนะครับมันจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับจะเป็นตัวพุเล่อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นพุเล่ของเซตอุ้ม นะครับเนี่ยก็จะรื้อประมาณนี้เลยนะครับเนาะ ส่วนตัวเพิ่มเติมนะครับพวกปีกนะครับพวกปีกตัวเนี้ยนะครับตรงข้างๆนะครับรอยๆที่ผมเกียร์ตรงเนี้ยนะครับมันจะเป็นตัวเอาไว้วางในตำแหน่งของตัวถังอุ้มนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ นะครับตรงนี้ นะครับแต่ก่อนมันจะเป็นเวทนะครับตรงนี้มันจะเป็นเซตเวทนะครับเซตเวทอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ตัวนี้ก็จะเอาออกให้หมดเลยนะครับเนาะแล้วก็จะถักเหล็กนะครับประมาณนี้หนึ่งเส้น นะครับหรือจะสองเส้นก็ได้แล้วแต่เราสะดวกเลยนะครับหรือจะไม่ตักไม่ถักก็ได้แล้วแต่ความสะดวกเนาะนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัววางไว้ตัวแท่นอุ้ม นะครับแล้วก็จะดูดออกประมาณนี้นะครับเนาะ เนี่ยครับ นะครับ อ่าเราก็จะดูดออกครับ ครับโอเค อ่าลักษณะที่เราดูดออกแล้วนะครับก็จริงๆถ้าเรารื้อนะครับเซตตัวนี้นะครับก็แนะนำให้เราเปลี่ยนไอตัว อ่าพวก ซีหน้าเครื่องเลยนะครับก็ได้นะครับเพราะว่าเราได้รื้อแล้วนะครับเนาะเราก็จะทำความสะอาดตัวพวกตรงนี้นะครับให้มัน อ่าโล่งนะครับตรงนี้เซตตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ตัวเพิ่มเติมนะครับตัวท่อสกรูนี้นะครับตัวแรกที่ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับไม่ได้ออกเราจะเอาออกนะครับเพราะว่ามันจะเป็นท่อยาวนะนะครับแล้วก็เอาออกเนี่ยครับหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับมันก็จะเหลือนะครับก็รอแต่ถังอุ้มนะครับเอาเข้ามายกนะครับส่วนค่าใช้จ่ายประมาณไหนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมก็จะบอกเพื่อนๆอีกรอบนึง นะครับตรงนี้ ทีนี้นะครับก็จุดนะครับสังเกตนะครับว่านะครับเรา ประกอบนะครับหรือถอดนะครับแล้วน็อตนะครับบางครั้งมันจะเยอะมากนะครับน็อตตัวนี้นะครับจริงๆบอกเลยนะครับว่ามันส่วนใหญ่มันจะเป็นน็อตเซตเบอร์ สิบสองนะครับเนี่ยน็อตน็อตตรงนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นน็อตแบบนี้นะครับแทบจะทั้งคันนะครับอย่างนี้ง่ายๆเลย นะครับเนี่ย มันจะเป็นน็อตอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยมีแหวนมีหัวหมวก นะครับประมาณนี้เนี่ยนะครับจะใกล้เคียงกัน นะครับจะยาวยาวกว่ากันนิดนึงนะครับเพื่อนๆครับก็จำง่ายนะอ่าน็อตพวกนี้นะครับมันจะจำง่ายนะครับมันจะมีเบอร์หลักๆก็จะเป็นเบอร์สิบสอง สิบสี่ สิบเจ็ดนะครับตรงนี้น็อตมันจะประมาณเซตนี้เลย นะครับก็ มีไม่มากนะครับเนาะนี่ท่อสกรูสองครับที่ว่าถอดมาก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็อ่าตัวนี้เป็นท่อสกรูหนึ่งนะครับขออภัยนะที่ถอดออกมาเนี่ยก็ประมาณนี้นะ เซตที่ถอดออกมาตัวนี้นะจะเป็นตัวรองกระสอบนะครับเซตนี้ก็จะไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับเนาะก็อาจจะเก็บไว้นะครับรอสำรองก็คงก็คงใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันคนละตัวกันนะครับ นอกจากขายนะครับน้องเพื่อนนะครับ ก็จะเก็บมาวางไว้แบบนี้ ส่วนหม้อน้ำนะครับ ถ้าเราเอาออกมาแล้วนะครับ ก็อาจจะ ล้างนะครับ ล้างทำความสะอาดหรือล้างหม้อน้ำนะครับ เลยก็ได้นะครับ แล้วก็สังเกตดูพวกจุดรั่วแตกนะครับ ว่ามันมีตรงไหนรั่วซึมหรือเปล่า นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนขอบคุณครับสวัสดีครับผม อ่าก็อีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากอ่ากดอ่าไลค์กดติดตามนะครับเนาะนะครับ อ่าด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะอ่านำอ่าเรื่องงานซ่อมหรือสิ่งดีๆนะครับ เทคนิคการดูแลรักษารถนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังอีกนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับเพื่อนยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม